Facebook ด้วย อ้าวสมหมายภาษี นะครับธุรกิจสี่แห่งสมหมายภาษีเลิกกิจการสอง ร้างหนึ่งที่เหลือขาดทุนยับเอาละเอา นะครับ ประวัติเป็นอย่างไรนะครับ อ๋อยังฟิตแล้วก็ตีกอล์ฟนะครับอ้าวแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่น่าสนใจนี่นี่ทำตรงนี้นะครับ อิสรานิวส์นะครับสำนักข่าวอิสรานี่ผมตอนแรกผมยังสงสัยว่าเอ๊ะนะครับจะมีลักษณะ นะครับไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าเพราะดูเนี่ยนะครับ เอ่อเหมือนกับว่าจะจะเอียงเอียงทางซ้ายนิดๆเอ่อทางทางขวานิดๆนะครับแต่ว่าดูไปดูมาช่วงหลังในผลงานเข้าตานะครับ การนำเสนอประเด็นต่างๆนั้นค่อนข้างจะดีทีเดียวเขานะครับโอ้ นำเสนอข่าวว่า สมหมายภาษีรัฐมนตรีคลังป้ายแดงประยุทธ์หนึ่งพบมีเงินลงทุนบริษัทเอกชนพร้อมคู่สมรสสี่แห่งช่วงสมัยรัฐบาลสุรยุทธ์ล่าสุดเลิกกิจการไปแล้วสองปล่อยทิ้งร้างหนึ่งที่เหลือขาดทุนยับสองล้านนะครับ เขาก็ไปไล่มาว่าได้ลงทุนทำอะไรบ้างบ้างนะครับ มีเงินขนาดนี้เลยนะครับเออ เราเข้าไปนะโอ้นี่มีการเปิดขุมทรัพย์ของ อ่าหกรัฐมนตรีของประยุทธ์หนึ่งด้วยนะครับปรีดียาธรพันล้านณรงค์ชัยร้อยห้าสิบเอ็ดล้านนะครับ เนี่ยคือไอ้พวกที่มันนะล้มทักษิณทั้งหลายนี่มันไม่ใช่นะครับ คนยากคนจนที่ จะต้องนะฮะหวังประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลนะฮะมันรวยกันอยู่แล้วทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วก็ขึ้นมาสู่ตำแหน่งเนี่ย ไอ้พวกที่ร่ำรวยเงินทองทั้งหลายเนี่ยครับเนี่ยทั้งนั้นครับ ต้องการทำมาหากินนะครับ โดยที่นะครับ กำหนดนโยบายอะไรกันได้เองนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีคน นะครับมากวนอกกวนใจในเรื่องของนโยบายรัฐบาลพวกนี้เนี่ยนะครับอิทธิพลสูงมากนะครับต่อนโยบายเศรษฐกิจของประเทศชาติผมนะครับแค่จำลองให้ให้ให้เห็นนะครับว่าเนี่ยไปสืบค้นข้อมูลเองอย่างนี้นะครับ ยุทธยงยุทธยุทธวงศ์นะครับ นะครับ เป็นใครมาจากไหนมีข่าวน่าสนใจไหมพี่น้องก็ค้นๆอย่างนี้ศาสตราจารย์ดรยงยุทธพุทธวงศ์ยุทธวงศ์นะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแค่นี้มันสู้ไอ้ Google ไม่ได้จริงๆนะครับเนื้อหาออกมามันดูไม่น่า ไม่น่าอ่านนะครับ เอา Google นะครับแล้วก็ยงยุทธยุทธวงศ์นะครับ มาแล้วครับมีวิกิพีเดียพี่น้องไปอ่านได้นะคนนะ ลพบุรีนะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เนี่ยศาสตราจารย์ด้วยนะครับ อืม มี Facebook ด้วยนะครับ อ๋อนี่มี ประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับมันซ้ำๆกัน อ้าว คนนี้น่าจะน่าจะค่อนข้างจะใสนะครับ แต่ว่าพี่น้องที่มีข้อมูลนะครับช่วยบอกมาด้วยนะครับขอดูหน่อยเถอะมันใสมากๆเนี่ย ไอ้พวกอ่า เนี่ยเป็น แหมเชิญมาสมัย สุรยุทธ์นะครับตอนนั้นนี่เผด็จการยังหน้าไม่ด้านมากนะครับ <laughs> ก็อาจจะเชิญคนดีมาเพื่อเพราะว่าตอนนั้นสังคมยังคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะบ้านเมืองมาดีๆทำไมไปทำร้ายเขาทำไมไปยึดนะครับเพราะนั้นนี่ก็จำเป็นต้องเอาคนดีมีมีภาพลักษณ์ที่ดีมาขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็คงยังไม่คิดย่ามใจที่จะกระชับอำนาจมากมาย รีบอยู่รีบคลายอำนาจแล้วก็ยังเนียนกันอยู่แต่วันนี้นี่รู้แล้วว่าทำแค่นั้นไม่พอก็เลยต้องเล่นกันหนัก แล้ววันนี้ก็ถึงขนาดนะจะต้อง นะ เล่นกันแบบที่ประยุทธ์นี่เรียกว่าเป็นระดับ พ่อเลยนะครับโอ้นี่ดูประวัติท่านแล้วเนี่ย คุณยงยุทธนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนี่ยนะถือว่าเก่งเลยละทางด้านนี้นะครับ เกิดสี่พฤษภาคมสองสี่แปดเจ็ดนะครับที่ลพบุรีนะครับ เก่งทางด้านเคมีนะครับ <coughs> เคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้วยนะครับ มีบทบาทในการศึกษาวิจัยในประเทศไทยมากนะครับ เอ่อนะครับ น่าจะอยู่ในแวดวงคนที่ชนชั้นสูงนะครับนะครับ ใกล้ชิดกับอำนาจมาตลอดเรียนเซนต์คาเบรียลแล้วก็ มหิดลนะครับมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ แล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับไปที่ สอบชิงทุนรัฐบาลนะครับ ไปศึกษาต่อที่อังกฤษนะครับ ครับก็โทที่มหาวิทยาลัยลอนดอนนะครับแล้วก็เอกที่ออกซฟอร์ด ได้ นะครับดุษฎีบัณฑิตจากสงขลานครินทร์นะครับ ก็ดูประวัติแล้วนี่ถือว่านะครับโอ้นี่โดดเด่นเลยนะครับ ไป นะ ทำงานวิจัยนะครับ postdoc อยู่ที่ ยู ซี แอล เอ นะครับ อืม ก็ต้องถือว่าถือว่าประวัติดีมากนะครับ แต่ว่านะครับก็ถูกนำมาใช้ในเชิงการเมืองอันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับความชอบธรรมเนี่ย นะครับทางฝั่งของรัฐบาลเผด็จการจำเป็นจะต้องเอาคนที่ นะครับมีชื่อมีเสียงยิ่งวันนี้นะเอาคนแก่เนี่ยมาทำงานนะครับแต่ว่าการเป็น นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งนะนักวิทยาศาสตร์อาวุโสเนี่ยอาจจะมีชื่อมีเสียงนะครับเป็นที่ยอมรับมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนเก่งนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสมัย พลเอกสุรยุทธ์เราก็ไม่ได้เห็นผลงานอะไร นะครับแล้วก็การเป็นนักวิชาการระดับศาสตราจารย์เนี่ยได้รางวัลทั้งด้านนักวิชาการเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะสามารถมาทำงาน ด้านนะครับการเมืองได้ดีที่สำคัญที่สุดไม่มีความชอบธรรมครับใครก็ตามที่ นะครับมาโดยที่นะไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งของประชาชนนั้นสมัยใหม่เขาไม่ยอมรับ นะครับ แต่ว่าที่ผมคิดว่าติดใจที่สุดเนี่ยเท่าที่ดูนะครับ ก็ น่าจะเป็นหม่อมอุ๋ยนะครับปรีดียาธรเทวกุลนี่แหละนะครับ แหม รายนี้นี่บทบาททางการเมืองชัดเจนนะครับ บทบาททางการเมืองชัดเจน ครับ ชัดเจนในลักษณะที่นะช่วยกัน นะครับ กับฝ่ายที่จะล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งวิพากษ์วิจารณ์การทำงาน นะครับของ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่อยู่นะไม่ใช่ฝั่งประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็นี่แฮตทริกเลยคนนี้นี่นะอันดับต้นเลยแต่ที่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า เป็นชนชั้นนะครับศักดินานะครับ ทีนี้ไปดูหน่อยไหมประวัติยังไงก็นะว่าแล้วผมว่าน่าสนใจที่สุดละในบรรดาสามคนที่ว่ามาเนี่ย เกิดสิบห้ากรกฎาคมสองสี่เก้าศูนย์นะครับเป็นหม่อมของพลตรีหม่อมเจ้าปรีดียาธรปรีดีเทพพงศ์นะครับเทวกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและหม่อมแตงไทยเดชผลนะครับ นะ ก็ลูกชายสองคนนะครับ มีบุตรชายสองคนคือหม่อมหลวงปรมาภรณ์เทวกุลคุณเปรม แล้วก็หม่อมหลวงณัฐพณัฐกรเทวกุลนี่ก็คุณปลื้มนะครับ หม่อมหลวงปรีดียาธรเนี่ยปรีดิยาภรณ์นะเขาเขียนตรงนี้นะปรีดียาธร จบการศึกษาจากเซนต์คาเบรียลนะครับแล้วก็ไปเรียนที่ธรรมศาสตร์จบโทด้านธุรกิจระหว่างประเทศ จาก Wharton School นะครับ ยูเพนที่เราพูดกันเมื่อกี้ แล้วก็แน่นอนหลักสูตร การป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมเอกชนเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับคนที่มีอิทธิพลมักจะถูกดึงเข้าไปตรงนี้นะครับ เริ่มทำงานที่ กสิกรไทยนะครับ แล้วจนได้เป็นตำแหน่งกรรมการรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะครับจากนั้นก็เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลชาติชายนะครับ รัฐมนตรีช่วยด้านพาณิชย์ให้กับนายอนันต์ปัญญารชุนแล้วก็พลเอกสุจินดาแล้วก็ยังเป็นวุฒิสมาชิกนะครับในช่วง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบหก ด้วยนะครับ จากนั้นก็เป็นกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นผู้ว่าการการธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต่อจากหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสนกุล ในรัฐบาลดร.ทักษิณสังเกตว่าคนที่อยู่ในกระทรวงการคลังอะไรที่เป็น คุมถังของประเทศเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ นะครับมีเชื้อสายผูกโยงมีอิทธิพลผูกโยงกับคนชั้นสูงของประเทศไทยทั้งนั้นนะครับปีสี่เก้านั่นนะครับ ได้รับรางวัลผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งเอเชียนะครับยอดเยี่ยมเลยนะครับนั่นนะนะ จากนิตยสาร Banker นะครับในเครือ Financial Times ของอังกฤษด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งกรรมการและเลขาในการมูลนิธิป่วยด้วยนะครับประธานกรรมการสถาบันป่วยอึ้งภากร นะครับและยังเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิของธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็กพด้วยนะครับ หม่อมอุ๋ยเนี่ยรับตำแหน่งรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในยุคของสุริยุทธ์จุลานนท์ ซึ่งเป็นรัฐบาลที่มาจากการแต่งตั้งภายหลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยานะ แล้วก็ลาออกอย่างที่เราว่ากันเมื่อกี้นะครับ เหตุผลหลักที่ลาออกนะครับ ก็คือไม่พอใจในการนำคนจากรัฐบาลที่แล้วคือสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ มาทำงาน นี่นี่ ครั้งนี้ก็ได้ข่าวว่ามีเสียงกระแทกกระแทกกันเหมือนกันนะครับสองคนนี่ไม่ถูกกัน เพราะสมคิดเคยไปช่วยทักษิณมาก่อนนะครับ แล้วรายนี้เขาก็เกลียดทักษิณเข้าไส้นะครับเออ เอาละนะเครื่องราชก็นะครับพอเป็นกระแสนะครับ แต่ว่านี่แหละครับบุคคลคนนี้นะครับเป็นคนที่ทำแฮตทริกนะครับ ปรีดียาธรเอ่อปรีดีปรีดียาธรเทวกุลนะครับ อืม ก็บันทึกประวัติศาสตร์นะครับให้พี่น้องไปค้นคว้าต่อนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยพี่น้องที่ติดตามการเมืองก็จะเห็นว่าบุคคลคนนี้เนี่ยนะครับ มีบทบาทสำคัญนะครับ เรียกว่าเป็นตัวต่อต้าน ทุกแนวทางที่เป็นของทักษิณก็ว่าได้นะครับ ทำท่าเนียนๆวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แล้วก็แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยจุดยืนของเขานั้นไม่ใช่อยู่ข้างประชาชนไม่ใช่อยู่ข้างหลักการประชาธิปไตยแน่นอน นะครับถึงแม้ว่าจะไม่เปลืองตัวมาก พูดก็จะพูดเฉพาะในเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจและการเมืองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ้าว นะครับเป็นข้อมูลบันทึกไว้ให้พี่น้องพิจารณานะครับแต่ว่าบันทึกไว้แล้วว่าไอ้พวกที่รับใช้รัฐบาลเผด็จการสามคนสูงสุดนั้นนะครับ มีนะครับหม่อมหลวงปรียากรเทวกุลคุณสมหมายภาษีแล้วก็คุณ ยงยุทธยุทธวงศ์นะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับเอาไว้แค่นี้แล้วก็เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็เผยแพร่กันไปนะครับ สวัสดีครับ